Come on. Come on.
สวัสดีครับสบายดีพบกับช่อง khammonechannel คือเก่า วันนี้จะพาไปเลาะเนาะตลาดมืดตลาดกลางคืน ในหลวงพระบาง หลวงพระบางเด้อทุกคน มีของขายหลายหลายทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเนาะ หลายปีแล้วเนาะที่ไม่ได้มาเที่ยว ตลาดมืดหลวงพระบางเนาะตลาดกลางคืนนั่นเนาะ เดี๋ยววันนี้เนาะจะพาไปเที่ยว ดูพร้อมๆกันเนาะทุกคน มี หยังแดเนาะเขาขาย หลายอย่าง ในตลาด เสื้อผ้าแล้วก็อะไรเนาะหลายอย่างทุกคนเนาะ มีเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับประดาเนาะเยอะแยะไปหมดเลย ตลาดมืดหลวงพระบาง ใครได้มาหลวงพระบางก็ไปเที่ยวเนาะมาเที่ยวได้เนาะหลวงพระบาง ช่วงเย็นเนาะตลาดมืดเขาจะเปิดทำ ยาวไปเนาะวัดเชียงทองนู่นเนาะ ยาวไปเลยเนาะ นานเลยเนาะ ไม่ได้มา ไม่ได้อยู่บ้านเนาะ อยู่แต่ต่างประเทศเนาะอยู่กรุงเทพ ไม่ได้อยู่บ้าน ก็มีของขายเยอะแยะไปหมดเนาะ หาซื้อกันได้เนาะ ใครมาหลวงพระบางอย่าลืมเด้อเนาะ ช่วงเย็นเนาะตลาดมืด ตลาดกลางคืนเนาะ ตอนแรกมันว่าจะนั่งรถเนาะ มาเส้นนี้เนาะแต่เขาปิดหมดถนน หนทางเขาปิดเนาะเปิดตลาดนะ ตลาดกลางคืนเนี่ย เขาปิดหมดเลยเส้นทาง ไปไม่ได้เนาะ ขายของหมด คนก็เยอะมากคน เที่ยวเนาะหาซื้อของ เสื้อผ้าก็มี หลายอย่างเนาะ ใครได้มาหลวงพระบางก็ มาเที่ยวมาชมกันได้เนาะ ตลาดมืด ของขายหลายอีหลีทุกคน ใครได้มาก็ลองดูเนาะ หลายอย่างเลย กระเป๋าหรือว่าอาหารการกินเนาะ อาหารสุกก็มีทุกคน เห็นเขาปิ้งซี้นอยู่เนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ เดี๋ยวมันก็จะซื้อเนาะ ปิ้งซี้นหมูเนาะ แซ่บๆ ชอบคนหลายๆ เนาะทุกคน ของขายก็เยอะมากเลย ชอบเนาะ เป็นตลาดมืด ใครได้มาเนาะก็อย่าลืมเนาะ ช่วงเย็นก็มาเที่ยว ของขายเยอะเลย ทางนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะทุกคน เป็นไม่ว่าหมูกระทะหรือว่าส้มตำแซ่บๆ อะไรเนาะ หลายอย่างเลย หรือว่าอาหารตามสั่งก็มีเนาะทุกคน เยอะมากเลยทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปเนาะ สวัสดีครับ สำบายดี.